สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็ขอนำทุกท่านนะครับ มาดูเรื่องของพี่เลี้ยงผักหวานนะครับ ประมาณสัก200กว่าต้นในสวนนี้นะครับ เรามาดูว่าที่ผมใช้ ลำไยเป็นพี่เลี้ยงประกบทุกต้นเนี่ยจะออกมาลักษณะไหนครับ ผักหวาน200กว่าต้นที่โตแล้วเนี่ยที่ท่านมองเห็นอยู่เงี้ย ก็อายุบางต้นก็3ปีบางต้นก็4ปีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ3ปีนะครับ ปลูกด้วยเป็นต้นกล้าเก่านะครับ เป็นต้นกล้าเก่า เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ พี่เลี้ยง นะพี่เลี้ยง นะครับ นี่คือต้นลำไยนะครับ นี่คือต้นลำไยต้นลำไยก็ อยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ความสูงของต้นลำไยก็คือ นะประมาณ1 เมตรนะครับ แต่ว่าผักหวาน นะดูลำผักหวาน เนี่ย หวานต้นนี้ก็ประมาณสัก2-3 เมตรได้ครับปลูกได้3 ปีแล้วครับต้นนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปนะครับ เอาต้นนี้เพิ่งปลูกนะเพิ่งปลูกได้2 ปีครับตัวนี้ ก็เป็นออกลักษณะอย่างนี้ นี่คือต้นลำไยนะครับ ต้นลำไย เดี๋ยวมาดูต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้ก็มีความสูงประมาณ3 เมตรครับ แต่ว่าพี่เลี้ยงลำไยก็จะออกลักษณะแบบนี้ทุกๆต้นทุกๆกลุ่มนะครับ ลำไยเนี่ยจะเป็นพืชที่มีอายุ ยาวอายุยืนนะครับ อายุยืน สามารถเป็นพี่เลี้ยงของผักหวานในช่วงเล็กๆนี้ได้ดีนะครับ นี่ครับ ดูลักษณะลำต้นนะครับ ดูลักษณะลำต้น ก็เท่าแขนนะครับ อันนี้คือต้นรองต้นนี้คือต้นรอง ครับ เดี๋ยวมาดูต้นต่อไปนะครับ ต้นต่อไป ต้นนี้ ต้นใหญ่เลยครับ ต้นใหญ่ นะครับแต่ว่าเป็น ก็พวกลำไยนะครับ ต้นที่เลี้ยงที่ประกบเนี่ย มัน จะไม่ค่อยโตนะครับ เพราะว่าในสวนเนี่ยจะใช้วิธีลังเอาไว้ ช่วงแรกๆเราก็ต้องดูแล บำรุงพี่เลี้ยง ให้มัน ออกรากได้ดีเพื่อจะเป็นพี่เลี้ยงผักหวานแล้วก็พยุงให้โต แต่หลังจากนั้นเราจะใช้วิธีทอนกิ่งหรือ ตัดแต่งกิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ พี่เลี้ยงโต นะครับ นี่ครับเรามาดู ต้นนี้ก็เขียวเลย อันนี้คือลำไย นี่คือพี่เลี้ยง สูงเมตรกว่าๆตัวนี้แต่ว่าขนาดลำต้นนะครับขนาดลำต้น นี่คือ ลำต้นของ ลำไยนะครับพี่เลี้ยงลำไย แต่ว่าลำต้นของผักหวานนี่ครับสองต้นคู่ นะครับ ย้ำนะครับเราประกบทุกหลุมนะครับตั้งแต่ตอนปลูก นี่คือพี่เลี้ยง ผักหวานที่แท้จริงนะครับที่แท้จริงเป็น ช่วยในการ เกาะรากพี่เลี้ยงหากินเพื่อที่ผักหวานจะได้โต นะครับ ดู เนี่ยก็ไม่โตนะครับประมาณแค่นี้ แล้วก็ความสูงก็อยู่ประมาณสัก ตัวนี้50-60 เซนนะครับตัวนี้แต่ว่าดูลักษณะ ต้นผักหวาน นะครับ อันนี้คือลำต้น อันนี้คือลำต้นผักหวานเหมือนกัน3ต้น4ต้น คู่เลยครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะมีปลวก อยู่ใต้โคน นะครับ ที่ รู้สึกว่าจะลงคลิปในการขุดก็คือต้นนี้แหละครับ ขุดปลวกไปทำจุลินทรีย์นี่ครับ อันนี้คือต้นลำไย นะครับส่วนต้นผักหวานก็ คือต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้สามต้นเลยครับ3ต้น4ต้นครับ4ต้น4ต้นก็คือ มาดูฝั่งนี้เนี่ย1 2นะครับ3 4 4ฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นออกลักษณะนี้ตัวนี้ก็เพิ่งจะโตใช้พี่เลี้ยงลำไยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยให้สูงเหมือนกันตัวนี้ ปล่อยให้สูง เรามาดูลำไยนะครับเรามาดูลำไยเนี่ยนิดเดียวเองครับเนี่ย ก็คือเราแค่ ประกบเพื่อที่จะให้ราก พี่เลี้ยงเนี่ย ช่วยในการเจริญเติบโตในช่วงแรกๆและหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ว่า ผักหวานตั้งตัวได้แล้วเนี่ยตั้งตัวติดแล้วเราค่อยปล่อย ผักหวานขึ้นบำรุงผักหวานขึ้น นะครับแล้วก็ทีนี้เราใช้วิธี แต่งกิ่งตัดกิ่งไม่ ให้พี่เลี้ยงตายนะครับไม่ให้พี่เลี้ยงตายนะครับแต่ไม่ให้โตนะครับก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้ นะนี่มาดู ตัวนี้ก็ นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ เนี่ยนี่คือลำไยอันนี้คือผักหวานนะครับอันนี้คือผักหวาน ก็จะออกลักษณะแบบนี้ครับ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกัน จะเป็นแบบนี้ทุกต้นนะครับทุกต้น อันนี้คือลำไย นะครับ ส่วนผักหวานก็ ต้นโตแล้วอันนี้คู่ก็ ผักหวานนะครับตัวนี้ผักหวาน ส่วนตัวนี้ก็ ข้างๆก็เป็นลำไย นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยสูงแต่ว่าแตกพุ่มได้ดี นะครับไม่รู้กี่ต้น ตรงนี้อยู่ นะครับ ลำไยก็คือตัวนี้นะลำไย ส่วนผักหวานก็คือ ต้นขาวๆนะครับที่เห็นเนี่ยตัวนี้ ดูต้นนี้ ต้นนี้อ๋อพี่เลี้ยง รู้สึกจะตายตัวนี้ มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับดู เดี๋ยวโอ้โห นี่ครับ นี่คือต้นผักหวานส่วนต้นลำไยก็คือ ต้น เดี๋ยวก็ดู ตัวนี้ครับ นะฮะตรงนี้ ต้นทับมือนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกต้นนะครับเป็นแบบนี้ทุกต้น นี่คือต้น ผักหวาน นะครับ ส่วนต้นลำไยก็คือ ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือลำไย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ต้นลำไยอยู่ไหนเอ่ย รู้สึกจะ ต้นลำไย ตายนะครับอ๋อมีผักหวานพันยอดเขียวเสริม นี่ครับนี่คือผักหวานพันยอดเขียวนะครับตัวนี้ อันนี้คือเนี่ย ผักหวานพันยอดเขียว นะฮะแล้วก็มียอดเหลืองประกบ ตัวนี้ก็ยอดเหลือง อันนี้ยอดเขียวครับต้น ครับก็มาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ ก็เหมือนกันครับเหมือนกัน เหมือนกันทุกต้นนะครับของเรา อันนี้คือต้นลำไย เนี่ยต้นเล็กนิดเดียวครับ เห็นไหมครับ นี่คือ นะครับนี่คือต้นลำไยนะครับ ส่วนต้นผักหวานก็คือสองต้นนี้นะครับ สองต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือลำไยนะครับจะไม่ค่อยสูง จะออกลักษณะแบบนี้ นะครับ ต้นนี้ สูงเลย3 เมตร 4 เมตร นะครับ สองต้นใหญ่ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือลำไย ก็จะออกลักษณะแบบนี้ครับนี่คือลำไยแต่ต้น ผักหวานก็คือ แบบนี้ครับ เท่าแขนใหญ่เลยครับตัวนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือ พี่เลี้ยง นี่คือพี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงคือลำไย แต่ตัวนี้คือผักหวาน ดู ลักษณะเดี๋ยวดูไวๆเลยครับช่วงนี้ นี่คือนะครับ จะให้ดูนะครับต้นนี้ อันนี้ที่โตๆนี่เห็นเป็นนี่เป็นผักหวานนะครับส่วนลำไยก็คือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ต้นลำไย อยู่ไหนเอ่ยนะครับเห็นเล็กๆ ต้นลำไยไหม เดี๋ยวมาดู นี่ครับ ต้นลำไย เนี่ยนิดเดียวครับนิดเดียว ต้นเล็กนิดเดียวเท่าโป้มือ ครับเราก็มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ อันนี้โตเลยครับตัวนี้โตเลยนะครับ ต้นโตเลยผักหวานนะครับ แต่ว่าต้นลำไยก็นี่ครับ ก็คือเป็นแบบนี้ ครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับต้นนี้ ก็จะเหมือนกันครับเหมือนกัน ยิ่งเล็กครับตัวนี้ยิ่งเล็กครับแต่ว่า ต้น ผักหวานนะครับ ต้นใหญ่เลยครับ ดูต้นนี้ก็ ออกลักษณะแบบนี้แตกทรงพุ่มนะครับ มาดูต้นพี่เลี้ยงผักหวานว่าจะโตขนาดไหน นี่คือต้นผักหวานนะครับส่วนต้นพี่เลี้ยงก็ นี่เล็กนิดเดียวนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ฮะเล็กเล็กนิดเดียวครับตัวนี้ ครับ ลำไยนะครับ มีมดแดงด้วยครับ นี่ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ สูงนะ สูงเหมือนกัน นะ ลำไยหาไม่เจอเลย ครับก็ ขอจบคลิป ไว้แค่นี้นะครับคร่าวๆครับ สวัสดีครับ